มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าผม เอ เอฟ เค เป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงเพื่อหาไอ้เจ้าช้างสตรอเบอรี่แล้วก็เจ้ามังกรเพราะจากคลิปที่แล้วผมได้ เอ เอฟ เค เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ว่าไม่ได้อะไรกลับมาเลยในคลิปนี้ผมก็เลยอยากจะเพิ่มเวลาเป็นเท่าตัวนั่นก็คือ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วมาดูกันว่าผมจะได้เจ้าช้างสตรอเบอรี่หรือเปล่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเดี๋ยวเราจะเอาวัวมาผสมกันให้กลายเป็นลูกวัวสามตัวแล้วเราก็จะมาแจกคนดู
แล้วเราก็ต้องซื้อเราก็ต้องซื้อเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะติดสถานะ
ไก ถอยมาดิไกลใกล้ไปปะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ไง
เฮ้ย
เออ
โอ้โห
ไปแล้ว
สามเหลี่ยมกี่โมง โอ้ขึ้นไปถึงไหนวะน่ะ
บึ้ม
อ๋อพี่อีทมีสถานะพี่
โอเคงั้นเดี๋ยวเราซื้อเรื่อยๆมาแล้วมาแล้วอุ้ยเดี๋ยวให้มันเดินมาตรงกลางๆก่อนแล้วค่อยซื้อ
Las Vaquitas Saturnitas. Las Vaquitas Saturnitas.
อุ้ยนี่ติดแล้วนี่มันมีสถานะเดียวอันเนี้ย
ยัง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 สถานะมันจะเป็นอย่างนี้
เอาเหรอยังไม่ติดเหรอ
Las Vaquitas Saturnitas.
เดี๋ยวรอมันเดินไปสักพักนึงก่อนแล้วค่อย
Las Vaquitas Saturnitas.
ซื้อซื้อได้แล้ว ให้มันวนอยู่สามเหลี่ยมนี่แหละ
มันไม่ติดนะมันไม่ติดสักทีอะถอยมาหน่อยดีกว่ามันใกล้ไป
Las Vaquitas Saturnitas. Las Vaquitas Saturnitas. Las Vaquitas
ซื้อดิ
โอ้โหทีละบี
Saturnitas. Las Vaquitas Saturnitas. Avocadini Antilope.
เอาเอาอะไรเหี้ยอะไรเนี่ย
Las Vaquitas Saturnitas.
อะไรอะอาม
Las Vaquitas Saturnitas.
อะไร
Las Vaquitas Saturnitas.
อาวีสุดท้ายเราต้องเชื่อมั่น
Las Vaquitas Saturnitas.
หมดร้อย
Las Vaquitas Saturnitas.
และในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ เอ เอฟ เค ยาวๆเพื่อจะหาตัวละครหรือว่าหาช้างสตรอเบอรี่ของเรานั่นเองในช่วงนี้ผมบอกเลยว่ามีแต่ของเกลือๆออกมาไม่ได้มีของดีๆโผล่มาสักชิ้นเลยพวกเราก็เลยตัดสินใจกันว่าจะลองเอาไอ้เจ้าตาลาเล่ตาลาล่ามารวมร่างกันดูโอเคมาเดี๋ยวเราจะทำฉลามตัวเล็กต่อมาแจกคนดูต่อครับมาเหมือนจะยืนเรียงกันมั้งถ้าจะไม่ผิดยืนแบบห่างๆกันหน่อยตรงๆอ่ะห่างกันหน่อยใกล้ไป
ใช้สี่ตัวหรือเปล่า
เออ สามนี่ใช่ป่ะหรือสามเหลี่ยมวะมันเหมือนจะต้องเรียงกันนะ
สามเหลี่ยม
มันใกล้ไป
ลองดูในติ๊กลองดูใน TikTok ก่อน
และหลังจากนี้พวกผมก็ช่วยกันหาวิธีการที่จะเอาตาลาเล่สามตัวนี้มารวมร่างกันแต่ว่าหายังไงก็หาไม่เจอจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าใครมีวิธีที่จะเอาสามตัวนี้มารวมร่างกันกลายเป็นฉลามตัวเล็กเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกผมด้วยนะครับแต่ว่าพวกผมหาแล้วไม่เจอจริงๆครับในเมื่อการผสมตาลาเล่ตาลาล่าของเราไม่สำเร็จแล้วผมก็เลยทำการมา เอ เอฟ เค อีกเป็นเวลา แปดถึงเก้า ชั่วโมงเลยและในช่วงวันแรกผมก็พักการหาตัวละครไว้เพียงเท่านี้เพราะว่าวันนี้ผมรู้สึกว่าตัวเองดวงซวยมากๆเลยเพราะว่านานๆที สองถึงสาม ชั่วโมงมันออกแค่ Brainrot God นั่นเอง secret เนี่ยไม่ได้เห็นแม้แต่เงาของมันเลยแต่ไม่เป็นไรครับเขาบอกว่าฟ้าหลังฝนมันสวยเสมอเพราะว่าในวันต่อไปที่ผมได้ขึ้นมา เอ เอฟ เค เนี่ยทางแซมมี่ก็ได้มีประกาศว่าจะอัปเดตตอนตีสี่พอดีผมก็เลยตั้งเวลาแล้วก็มารอใจจดใจจ่อหวังว่าจะได้ของดีนั่นเอง เอาล่ะทุกคนตอนนี้อัปเดตพอดี ระหว่างช่วงที่ผมอ่า เอ เอฟ เค ในการหาเจ้าช้างสตรอเบอรี่กับตัวอื่น สี่สิบแปด ชั่วโมงมันก็เข้าสู่วันที่มีอัปเดตพอดีครับทุกคนโอเคเรามาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรหรือเปล่าหรือว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่มันจะ drop ช้างสตรอเบอรี่ให้เราแต่ก่อนอื่นเลยนะผมต้องเคลียร์พวกตัวที่รู้สึกว่ามันเป็นขยะที่สุดออกไปก่อนซึ่งโอ้โหเอาจริงไม่อยากจะเคลียร์ตัวไหนเลยเอาไอ้เจ้านี่ออกไปก่อนแล้วกันไอ้เจ้าจีราฟออกไปตัวแรก แล้วก็เอาตาลาเล่ตาลาเล่ผู้หญิงออกไป คือตัวที่ไม่ถึงหลักล้านผมว่าผมจะเคลียร์ออกให้หมดเลยครับทุกคนไปเราไปรอดูกันว่าเราจะได้ของดีหรือเปล่าเนี่ยอยากได้ช้างอ่ะแต่แบบไม่ใช่ช้างตัวเนี้ยจะเป็นแบบสีสีแดงอ่ะตัวดีๆออกมาให้หน่อยเร็วคือจริงๆตอนนี้มันยังไม่ได้อัปเดตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนมันอัปเดต ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือตอนตีสี่ที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่นี่แต่นี่มันประมาณตีสามกว่าๆแล้วใกล้ๆจะตีสี่แล้ว โอเค มา free spin ขออะไรดีๆบ้างเหอะนอกจากเงินน่ะอือหื ผมพูดจริงๆนะ ผมไม่เคยได้ไอ้วัวหรือไอ้มือตบเลยเว้ยที่เหลือผมได้หมดแล้วตอนนี้มันเริ่มแจกสถานะแล้วนะครับทุกคนมีน้ำแข็งนะครับแล้วก็เหมือนนี้จะเป็นผมไม่แน่ใจเหมือนกันเป็นวิบวับวิบวับแล้วก็กาแล็กซี่มารอดูกันว่าเราจะได้ของดีหรือเปล่าและในช่วงเวลานี้ผมก็ เอ เอฟ เค อีกแป๊บหนึ่งแล้วก็แซมมี่เนี่ยยิงสถานะมาแบบไม่หยุดเลยแต่ว่าผมก็ยังไม่ได้ของดีนะทุกคนแต่หลังจากนั้นมันก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันขึ้นครับเมื่อแซมมี่เริ่มยิงสถานะรัวขึ้นแล้วก็เยอะมากขึ้นและหลังจากนั้นตัวละครดีๆก็เริ่มผุดขึ้นมาบ้างตอนนี้เหมือนแซมมี่เขาให้โชคเราเพิ่มนะครับห้านาทีสำหรับเพิ่มโชคตรงนี้ขึ้นมาเฮ้ย free spin อีกแล้วมือตบ โอ้โหวัวก็ได้เนี่ยวัวโอ้โหแต่วัวไม่ค่อยขอมือแล้วกันมือผมยังไม่ได้เลย เลยไปร้านหนึ่งเนี่ยอุ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วทาโก้ไป lucky block ทาโก้อันนี้มีเปอร์เซ็นต์ที่จะออกของดี มาอีกปะอุ้ยทาโก้ติด diamond สองอันครับทุกคนอุ้ย lucky block กาแล็กซี่มาอีกอันนึงโอ้โหมารัวๆเลยมารัวๆเลย โอเคทาโก้อีกอันนึงอุ้ย lucky block Brainrot God มาอีกแล้วเอาล่ะผมว่าต้องไปไล่เปิดแล้วล่ะครับไม่งั้นว่าที่บ้านผมเต็มแน่นอนโอเคเดี๋ยวเราเปิดกาแล็กซี่ก่อนเลยครับทุกคน ปึ๊บ ขอดีๆ ตัวผสมได้ปะโอ้โหไม่ได้ผสมอะเก้าหมื่นสี่โอ้โหไปเลย วิตาลาเล่มาทาโก้อีกอันหนึ่ง ขอ hotspot hotspot ได้ฮอทดอกไม่เอา ไปซะ แสนกว่าไม่เอาอุ้ยเดี๋ยวนะทุกคนตาลาเล่มาว่ะผมควรเอาไว้ดีไหมมันแค่ห้าหมื่นเองปะ เนี่ยมันโอ้มันบวกแค่ห้าหมื่นเองอะงั้นผมไม่เอาแล้วกันเนาะตาลาเล่ เนี่ยเสียดายจังเลยแต่ผมขอทิ้งก่อนอุ้ย spider แซมมี่มา โอ้โหสามแสนห้าเอ้ยสามแสนสองหมื่น secret ด้วยแต่เหมือนจะยังไม่ติดสถานะครับรอให้ติดสถานะก่อนถ้าเกิดว่าเลยเลย spin มาเนี่ยมันยังไม่ติดสถานะผมว่าผมจะเอาเลยเพราะว่าผมกลัวแบบแซมมี่มัน cutscene อะโอเคเอาเลยแล้วกัน เดี๋ยวแซมมี่ cutscene <laughs> เรากันไว้ก่อนดีกว่า secret อันนี้ถึงมันบวกเงินไม่เยอะแต่ว่าผมจะเก็บไว้นะครับโอเค เปิด มีอีกปะเหมือนจะยังไม่มา ได้อะไร โอ้มาฮอทดอก ไปซะไม่เอาไม่ต้องการอันนี้ diamond ขอดีๆเหอะขอ hotspot ได้ไหม ขอ hotspot ขอ อุ้ยห้าแสนเจ็ด อันนี้ไม่เลว ถึงมันจะเป็น Brainrot God ก็ตามเดี๋ยวผมเอาไว้แจกคนดูแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเปิดไอ้กล่องด้านบนกันต่อโอ้อันนี้สิบสามนาทีอันนี้เจ็ดนาทียังเปิดไม่ได้ ผมว่าผมว่าผมขายช้างทิ้งดีกว่าป่ะทุกคนไปซะเจ้าช้างอุ้ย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 วัวกาแล็กซี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดสถานะให้หน่อยขอร้องล่ะ ติดสถานะให้ผมหน่อย ฮะขอร้อง ติดให้หน่อยเถอะนะ secret อีกตัวหนึ่งครับตัวที่สองมาแล้ว spider ติดให้หน่อย ติดให้หน่อยโอ้โหเดินผ่านไปอุ้ยติดให้หน่อย ติดให้หน่อยเอออย่างนั้นแหละล้านสาม โอเค มาเว้ยไอแมงมุมเวนอุ้ยดีนะซื้อทันโอ้โหเกือบมาแล้วครับ Brainrot God ไม่ใช่ Brainrot God secret ตัวที่สองของเราติด spider ด้วยจริงๆไอ้หนูสองแสนสี่นี่ผมว่าผมจะขายทิ้งเดี๋ยวรอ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 ดูตัวอื่นก่อนว่าจะมีอะไรดีๆมาอีกไหม ข้างบนมีอะไรไหมเอาล่ะมา อุ้ยเจ้าลิงมาครับทุกคน ไอ้เจ้าลิงมาสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแต่ยังไม่ติด spider แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เป็น secret ด้วยโอเคผมรอติด secret secret มาหน่อยเร็ว secret ไม่ใช่ secret ดิสถานะ เร็วๆติดให้หน่อย ติดให้หน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหผมละเกียดแมงมุม สไปเดอร์แซมมี่ลุกขึ้นเร็วๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมานะอะไรมา อะไรมา ไอ้เจ้าทาโก้โอ้โหเจ็ดหมื่นห้าอืม อันนี้ผมผมไม่เอาแล้วกันนะครับเพราะว่ามัน มันบวกน้อยแล้วผมเคยได้แล้วด้วย เดี๋ยวเราจะเอาตัวที่เราไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ตอนนี้เราได้ secret มา สามถึงสี่ ตัวแล้ว ผมว่าเราเอาไอ้เจ้าหนูนี่ทิ้งไปแล้วกันเนาะ โอเคทิ้งไปโอ้โห secret สามสี่ตัวเดี๋ยวผมว่าถ้าเกิดว่า secret มาอีกแล้วพื้นที่ผมใกล้เต็มผมอาจจะต้องขายไอ้เจ้าทริปปี้ท็อปปี้นี่ทิ้งไปกับบาเลรีน่า เบลลอตก็อตนี่แซมมี่เขายิงสถานะรัวๆเลยครับ ต้องคอยส่องนะเผื่อแบบบ้านแอดมินโผล่อะไรเงี้ยสายตายิ่งไม่ค่อยดีอยู่ด้วยโอ้ไอ้เจ้ารถมาครับอุ้ยเก้าอี้เหรอ เหมือนเก้าอี้มาครับทุกคนเอาไม่ใช่เก้าอี้ว่ะโอ้โห มาเตโยมาเตโยไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่ตัวนี้แถมไม่ใช่ secret ด้วยต้องดูก่อนนะครับถ้ามันติดสถานะดีๆให้เราแล้วเงินมันบวกเยอะนี่ผมอาจจะเอาก็ได้ตอนนี้ยังไม่มีสถานะเลย เหมือนจะไม่มีสถานะเลยนะไอ้เจ้ามาเตโย งั้นก็ไปซะเหมือนว่าสถานะแซมมี่กำลังจะมาอุ้ยบ้านแซมมี่มาบ้านแซมมี่มาเดี๋ยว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 บ้านแซมมี่บ้านแซมมี่ ข้างบนเลยครับผมไปดูข้างบนก่อนเลย มีอะไรดีๆป่ะอุ้ยเป็ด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 มันน่ารักผมไม่สนใจไม่รู้ว่ามันจะบวกเท่าไหร่แต่ผมเอาเป็ดเพราะว่ามันน่ารักแล้วด้านบนน่ะมีอีกป่ะไม่มี ข้างล่างตรงนี้มีอะไรอีกไหม ผมต้องมองข้างล่างด้วยโอเคตรงนี้ สองแสนแปดสองแสนแปด สองแสนแปดโอเคผมเอาเป็ดผมไม่รู้ผมเอาเป็ดก่อน ผมเอาเป็ดก่อนผมจะไป ผมทำเพื่อคนดูผมจะให้คนดู วันนี้ผมจะไปแจกคนดูครับ เป็ดไอ้เจ้าดินสอนี่ผมขอไม่เอานะ ผมรู้สึกว่ามันหาง่ายผมเอาเป็ด มันน่ารักครับทุกคนเป็ดเนี่ยเอาเป็ดเอาเป็ดเอาเป็ดไปแจกคนดู มาเร็วๆโอเคเอ่อผมว่าผมต้องเริ่มเอาตัวออกแล้วครับทุกคนอาจจะเอาเป็ดออกตัวหนึ่งก็ได้ครับ lucky block ที่ผมรอเปิดมากเลยว่าจะได้ตัวอะไรถ้าไม่ดีผมจะได้รีบขายทิ้งเราเหลือที่ว่างอีก อีกแค่สองที่นะตอนนี้อุ๊ยทาโก้มาอีกแล้วครับเอาทาโก้ก่อนโอ้สีแดงด้วยแถมติดสถานะสายฟ้าอันนี้ต้องดีแน่นอนอุ้ยบ้านแซมมี่อะบ้านแซมมี่ผมรู้สึกว่าผมอยากได้อีกทำไมมันไม่มีบ้านสักสามสี่ชั้นวะผมอืมโอเคช่างมันแล้วกันเป็ดมันน่ารักกว่าน่ะทำไงได้ใช่ไหมทุกคนทาโก้ของเรา เหมือนมันจะเปิดได้เลยนะ ไปดูกันว่าเราจะได้อะไร ขอตัวผสมได้ป่ะหรือไม่ก็ตัว hotspot ก็ได้ โอ้โหเจ้าแมวอีกแล้วเก้าแสนกว่างั้นผมขายแมวตัวด้านล่างทิ้งแล้วกันเนาะ พอเราได้มาสองตัวแล้วตัวนี้ผมขายทิ้งเลย โอเคบ้านแซมมี่ไปแล้วด้วยรอต่อยาวๆครับทุกคน อุ้ยทุกคนไอ้เจ้าช้างมาอีกแล้วครับแต่ว่าอุ้ยช้าง diamond ด้วยโอ้โหกำลังจะบอกว่าถ้ามันติดสถานะผมอาจจะเอาครับซึ่งมันติดแล้วแต่มันบวกเงินแค่หกหมื่นหนึ่งซึ่งแบบผมไม่เอาแล้วกันโอเคเดี๋ยวรอรอต่อรอต่อทุกคนรอต่อเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครยังไม่กดไลค์นะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ผมด้วยนะครับใครที่ไม่กดไลค์แล้วไม่กดติดตามนะครับผมจะไม่แจกนะครับซึ่งถ้าได้รางวัลไปผมจะเป็นโมฆะทันทีนะครับซึ่งผมสามารถเช็คได้นะครับว่าใครยังไม่กดไลค์หรือว่าอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 อุ้ย อุ้ย โลสตุงตุงตุง สามตัวทาโก้สถานะมาหน่อย สถานะทาโก้ อย่านะแซมมี่อย่าเพิ่งโผล่ ขอสถานะทาโก้หน่อยเร็วๆ เฮ้ย เฮ้ยกดละมันมันจะมันจะ snap time แล้วครับทุกคน เหมือนมันน่าจะใกล้เวลาดีดนิ้วแล้วผมเอาก่อนละผมไม่สนใจละ อุ้ยของดีอันนี้ดีมาก โอ้โห นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับถึงจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ของจากผมไปอุ้ยเอาล่ะทุกคนอุ้ยแล้วได้ของดีมาแล้วว่ะโอเคโอเคโอเค ผมไปเปิด lucky block ด้านบนก่อน ไปอุ้ยนี่ไง snap time มาพอดีเลย ดีนะเรากดไอ้ทุงทุงทุงไปก่อนอะไอ้ลอสทุงทุงทุง อุ้ยสถานะบราซิลมามาขออุ้ยมาอะไรดีๆมามาดิ โอเคทาโก้มาอีกอันหนึ่งไปทาโก้ขอแบบทางสตรอเบอรี่ได้ไหมอ่ะมังกรอุ้ยมาอีกแล้วทาโก้ lucky block ทาโก้แน่นอนใช่แถมติดสถานะลาวาด้วยโอเคผมจะให้มันไปสักพักหนึ่งนะครับเผื่อมันติดสถานะมากกว่านี้อันเมื่อกี้ผมก็รีบกดเกินไปติดหน่อยสิโอเคติดแล้วครับติดแล้วลงมาปูหนีบพี่อีกหน่อยปูปูหนีบกับเลเซอร์ยิงให้หน่อยถ้าเราได้ปูมาหนีบทาโก้ก้อนนี้นะครับแล้วก็ยิงเลเซอร์นี่นะไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรเงินมันจะบวกแบบ เก้าแสนถึงหนึ่งล้านแน่นอนมาหน่อยไม่เอาเลยหรอไม่ไม่ไม่มีสถานะอะไรให้เลยหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าพึ่งอุ้ยอย่าพึ่งลูกดิเอาเอาเด้งเด้งเด้ง อุ้ยเกือบไอ้บ้า โอ้โหเกือบไม่ทัน นิดเดียวโอ้โหโอเค โอ้โหผมผมรู้สึกว่าผมเริ่มแหลกว่ะไปไปไปเราไปเปิดทาโก้ก่อนสถานะมันเยอะมากตอนนี้เปิดอันนี้ก่อน ระหว่างที่เปิดเราก็ต้องดูด้วยอะไรดีๆมาหรือเปล่า ขอ hotspot ได้ปะไอ้เจ้า hotspot ไอ้เจ้าฮอส สามแสนหกเลยนะติด ยู เอฟ โอ ด้วยแต่ผมไม่เอาอะ ไม่อยากได้เฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรไปแบบ ตัวอะไร ไม่รู้น่ารักเอา <laughs> น่ารักดีเหมือนจะเป็นตัวใหม่หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ โอเค โอ้โหไอปู ทาโก้ทาโก้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดทาโก้ก่อนเราจะได้เคลียร์พื้นที่ที่บ้านเรา อือฮึ ไปไหนวะ ไปไหนแล้ววะมันจะอยู่ชั้นบนนะ ผมว่าผมต้องขายเป็ดทิ้งตัวหนึ่งครับอุ้ยล้านสี่เลยเหรอ Brainrot God เปิดฮะ อุ้ยเก้าอี้ผสมมา oh my god เดี๋ยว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 โอ้ยเดี๋ยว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 อย่านะแซมมี่อย่าโผล่นะแซมมี่ เฮ้ยเก้าอี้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 เอาเอาเอาไม่ต้องรอติดสถานอุ้ยมันติดสองสถานะสามโอ้ my god ร้อยสี่สิบล้านเฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god ไอ้เจ้าดินสอก็มาอีกเจ็ดแสน ไม่ไหวแล้วใส่ตัวอะไรดี อืม อืม อ่าดินสอเหรอ เจ็ดแสนเหรอผมต้องเคลียร์บ้านก่อนแล้วกันเอาดินสอไปแจกคนดูดีกว่าครับบวกเงินเยอะกว่าไป ผมเอาเจ้าดินสอไปแจกคนดูดีกว่ามันบวกเงินเยอะกว่านะเอ่อนี่ล้านกว่าโอเคผมเอาไอ้ทริปปี้ทรอปปี้นี่ไปเลยแล้วกันเนาะ มันบวกแค่นี้เดียวเอง lucky block อันนี้สองนาทีเปิดได้อือฮึข้างบนล่ะไอ้เจ้าตัวนี้บวกเหมือนจะบวกสามแสนหกผมเอาทิ้งแล้วกันสามแสนหก เราจะได้มีพื้นที่ว่างตอนนี้หนึ่งตัว เดี๋ยวรอ lucky block ของเราอีกหนึ่งนาทีเออเอาทิ้งไปอีกหู lucky block มารัวๆเลยเอาลิงแต่ลิง secret อะผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันโอเค lucky block โอ้โหสามกล่องเลยเหรอหนึ่งอุ้ยติดทาโก้พอดีด้วย เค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  ลงมาลงมา สอง สามโอเคผมไปเคลียร์บ้านก่อนผมไปเคลียร์บ้านก่อนเราจะปล่อยให้เวลาเราสูญเปล่าไม่ได้ครับทุกคนเอ่อเชื่อไม่อยากทิ้งตัวไหนเลยเอานี่แล้วกันหนึ่งล้านไอตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไป อุ้ยทิปปี้ท็อปปี้มา เหมือนกับชาติมาเกิดผมเพิ่งขายมันไปเมื่อกี้นี้แถมตัวนี้ติดสถานะด้วยห้าแสนแล้วติดอีกปะ ติดอีกปะไม่ติดว่ะ อุ้ยตัวนี้ห้าแสนเลยเหรอห้าแสนเลยเหรอเหมือนแซมมี่มาอีกแล้วครับอืม lucky block เปิดได้เลยปะ โอเคเปิดได้เลยเยี่ยมไม่ต้องรอเวลาจะได้ตัดสินใจในการขายได้ โถเอ้ย โอ้โหเกลือมาก เกลือมากเดี๋ยวก่อนทริปปี้ท็อปปี้ไปยังมานี่ก่อนมานี่ก่อนอย่าเพิ่งไปห้าแสนมานี่ไปเข้าบ้านก่อน lucky block มาอีกแล้วมารัวๆเลยโอ้แต่นี้มัน mythic อะ mythic โกอะไม่เอาดีกว่าผมเอาพวก Brainrot God เป็นขึ้นไปดีกว่ามันเปลืองพื้นที่อะถ้าแค่ mythic เคเหมือนจะมี lucky block ที่เรายังเปิดไม่หมดครับทุกคนด้านบนเอาเอาเอามืด เอามืดโอเคโอเคโอเคมีตัวอะไรหรือเปล่ามองไม่เห็นยังไม่มีอะไรดีๆ lucky block ด้านบน อุ้ยตัวดีมาแต่ไม่รู้คืออะไร โอ้โหไอ้เจ้าทาโก้ โอ้โห เป็ดสองล้านหกครับทุกคนดีแล้วเราขายเราได้ตัวที่ดีกว่าไอ้เจ้านี่ก็เปิดได้แล้ว Brainrot God lucky block ไอ้ตัวนั้นบวกเท่าไหร่เดี๋ยวผมเดินลงไปดูด้านล่างครับสิงโตไปเลย ไม่ดี โอเคครับไป ห้าแสนสองแล้วเนาะใช้ได้นะ แต่ผมไม่เอาอะผมไม่ชอบไอ้เจ้านี่ไอ้ลอสตุงตุงเนี่ยครับกับไอ้ลาลาลากาเกอกา combination ไอ้ตัวนี้คือแม่งคือมันดีมากเว้ยคือโคตรดี ไม่คิดว่าจะได้จริงๆข้างล่างเหมือนจะเป็น secret แทบจะทุกตัวเลยนะของผมเนี่ยคือร้อยสี่สิบล้านนี่บวกเยอะกว่าไอ้เจ้านี่อีกนะครับหกสิบล้านเนี่ยอยากได้เจ้ามังกรยังเลยอ่ะจะมีโอกาสอุ้ยวัวกาแล็กซี่มา ติดสถานะให้ทีเถอะนะขอร้อง ปูหนีไปหน่อย ปู ปูหนีบัวให้ผมหน่อยปู ปูหนีบัวให้ผมหน่อย โอ้โอ้โอ้ อย่าบอกนะว่า snap time อ่ะปกติมันจะต้องขึ้นข้อความนะถ้ามันจะ snap time ไม่รู้เอาแล้วไป เท่ากับเรามีวัวสองตัวโอเคงั้นตัวที่ผมได้ล่าสุดแจกครับเดี๋ยวผมแจกคนดูแล้วเหลือที่ว่างอีกสองที่ครับตอนนี้ต้องคัดสรรตัวดีๆเท่านั้น โอเคเป็นหลอดก๊อตมาครับแต่ว่า ยี่สิบเค เองผมไม่เอาแล้วกันไอ้เจ้านี่มาบ่อยมากเลยนะจริงๆติดสถานะแล้ว หกหมื่น แล้วต่อให้มันติดสถานะไป ห้าแสน ผมก็คงจะไม่เอามันอยู่ดี มันหาง่ายเกินไป เฮ้ยบ้านแซมมี่มา บ้านแซมมี่ ตัวอะไรอะ ล้านสี่เหรอตัวลำโพงเหรอโอบาเลรีน่าอ๋อไม่ใช่บาเลรีน่าอืมล้านห้าสามแสนกว่าบดินดินดุนก็มาข้างล่างแล้วข้างบนมีอะไร สองแสนห้าเฮ้ย ข้างบนมันมีชั้นสามปะไม่มีโอเค เอาดีไหมเนี่ยล้านกว่าเนี่ยบดินดินดุนมาครับทุกคนผมว่าผมหยิบไปสักตัวแล้วกันเนาะ อ่าเอาเจ้าตัวนี้แล้วกันล้านห้าเนี่ย เบลลอดก็อต ไปทีนี้ผมก็จะเหลือที่ว่างในบ้านผมอยู่แค่ช่องเดียวแล้ว เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย อุ้ยมันเท่นะ เป็นตัวธรรมดาที่เหมือนจะติดทุกสถานะครับคนดูโคตรเท่ มาผมเอา เอาเลย คือเป็นตัวธรรมดาที่แม่งติดทุกสถานะ อันนี้น่าจะแจกทุกคนในเซิร์ฟนะครับ โอเคเป็นตัวธรรมดาที่ติดทุกสถานะโคตรเฟี้ยว แต่ไม่รู้บวกเงินเท่าไหร่มันเป็นตัว common น่ะตัวแบบกากๆเลยเนี่ยเดี๋ยวไปดูซิมันบวกเงินเท่าไหร่ อ่า เก้าอี้มา บวกเงินเท่าไหร่วันนี้มองไม่เห็นเชี่ยแซมมี่ไม่แซมมี่อย่าทำอย่างนี้ แซมมี่รีบๆดีดนิ้วเร็วๆเร็วๆโอเคโอเคโอเคเก้าอี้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 อยู่ไหนเก้าอี้เก้าอี้ติดสถานะด้วยสี่แสนห้าสี่แสนห้าไปโอเคครับโอเคไอ้เจ้าเก้าอี้มาแล้ว อุ้ยวันนี้แซมมี่เขาจัดหนักจริงสรุปไอ้ตัวนี้มันบวกเงินเท่าไหร่เนี่ยผมมองไม่เห็นว่ะ สี่สิบเอ็ด อุ้ยแต่มันเท่นะนี่คือตัวที่ติดทุกสถานะแต่ ผมจะเก็บไว้ถึงมันจะบวกเงินต่ำเตี้ยเลี่ยดินก็ตามผมยอมที่จะขายไอ้เจ้าอืม ไอ้เจ้าดินสอนี่ทิ้งไปดีกว่ามั้งเนี่ย ไม่เอาเอาทริปปี้ทอปปี้ทิ้งดีกว่าด้านล่างโอเคเพื่อที่ผมจะเก็บไอ้เจ้าตัวสี่สิบเอ็ดบาทไว้แต่จริงๆวัวทองผมก็อาจจะขายทิ้งเหมือนกันนะครับแต่รอดูก่อน ถ้าตัวดีมาสองตัวไอ้ตัวต่อไปที่ผมจะขายคือไอ้เจ้าวัวทองเพราะว่าวัวเรามีตัวที่บวกล้านก็หุ้ย มาแล้วอุ้ยเปิดมาก็ล้านหกเลยเหรอโดยที่ไม่ติดสถานะติดกาแล็กซี่สองแล้ว ติดกัมมี่ให้ผมหน่อย ไม่ติดกัมมี่ครับแต่ติดปูไปแล้วเหลือเลเซอร์ กับทาโก้ที่ยังไม่ติด มาหน่อยเร็ว ก็โอ้โห คาปูชิโน่ผู้หญิงก็มาต่อกันเลย ไหนโอเคโอเคติดเพิ่มติดเพิ่มสามล้านห้าทุกคน เอาเลยแล้วกันไปสามล้านห้า โอเค โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวแล้วเจ้านี่ล่ะ บวกเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งล้านสามแสนติดสถานะอีกเป็นหนึ่งล้านหกแสน ขายอะไรดีอะ วัววัววัวไอ้เจ้าวัว ไอ้เจ้าวัวไปเร็ว ไปซะ วัวทองสามแสนเจ็ดไป ไหนมานี่ ล้านกว่าเนี่ยเข้ามาล้านหก ดูซิมีอีกไหม ตอนนี้ยังไม่มี ผมไปดูก่อนตัวไหนที่ผมน่าจะขายในอนาคต อ่าไอ้เจ้าทาโก้สามตัวนี้จริงๆก็ ก็อยากขายนะ แต่ไอ้พวกบรรดาสามตัวนี้ค่อนข้างออกยากครับ อ๋อนี่ไงไอ้เจ้าตัวนี้เหมือนกัน โอเคผมจะขายตัวนี้เพราะว่าผมได้ตัวที่มันบวกเยอะกว่ามาแล้ว เอาล่ะ เพราะฉะนั้นไปซะ ไปตั้งแต่เนิ่นๆนี่แหละ โอเค ข้างบนนี้เหมือนจะไม่มีว่างเลยใช่ไหม ใช่ ไอ้เจ้าดินสอนี่ผมก็ยังอยู่ในแผนที่ผมอยากจะขายมันทิ้งอยู่ดีครับ แต่ไอเนี่ยเท่มากติดทุกสถานะมันมีตัวอะไรไม่รู้บินข้างๆนั่นมันโคตรเท่ครับ ซึ่ง มันเท่ไง แต่มันบวกแค่ สี่สิบเอ็ดบาท แต่มันเท่ไง แต่เหมือนแซมมี่เขาแกล้งแล้วเนาะ อย่างน้อยก็ให้พวก mythic ที่บวกทุกสถานะมาก็ดี นี่คือให้ common บวกทุกสถานะ อยากได้มังกรจังเลยอะสตรอเบอรี่ก็ได้โผล่ให้ผมหน่อยเหอะได้เห็นเป็นบุญตาหน่อย ตามหามาหลายวันแล้ว ไหน secret อุ้ย OG is coming soon ว่ะแต่ไม่น่าจะแจกทุกคนนะ OG แต่ OG น่าจะ random ในการแจกครับโอเคเป็นหลอดก๊อตมาไม่เอาเดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อนนะว่ามีตัวไหนติดทาโก้ไหมผมว่าผมจะไปยัดให้แซมมี่กินไอ้เจ้านี่สามตัวเผื่อเราจะได้ตัวดีๆเอาไงดีทุกคนเราเสี่ยงไหมไอ้เจ้านี่ติดทาโก้เราเอาไอ้เจ้านี่ไปยัดให้แซมมี่ไหมอ่ะลองดูอีกห้านาทีเผื่อมีโอกาสได้ตัวดี ไปซะ กินไปแซมมี่ไหนตัวไหนติดทาโก้อีกสไปเดอร์แมนติดทาโก้สไปเดอร์แซมมี่อ้าวโหผมว่าผมไม่คุ้มป่ะ กับการเอาสไปเดอร์แซมมี่แต่ว่าคลิปนี้เพื่อคอนเทนต์ครับผมจะยัดเข้าไปคลิปนี้เพื่อคอนเทนต์ผมจะยัดเข้าไปไปทดลองให้ทุกคนเขาได้รู้ว่าการยัดเข้าไปมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะออกของดีไหมผมบอกว่าเลยว่ามันมันมันมีเปอร์เซ็นต์เกลือเหมือนเดิมไอ้เจ้าบาเลรีน่าติดสถานะทาโก้นี่ด้วยอีกตัวหนึ่งโหมีแต่ตัวหลักล้านนะที่ผมยัดเข้าไปกับตัวที่หายากทุกคนที่เข้ามาดูคลิปผมจะต้องคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้เห็นเข้าไป สามตัวนี้ก็น่าจะเยอะแล้วนะแซมมี่มีอีกไหมโอเคผมเอาเจ้าเสือนี่มาแล้วผมก็จะยัดให้แซมมี่กินอีกสามนาทีแซมมี่จะรวมทั้งหมดแล้วก็ยิงออกไปอุ๊ยมีอะไรมาน่ะ เจ้าทาโก้มาแล้วโอเคเอามานี่เดี๋ยวก่อนแล้วกันเผื่อเผื่อมันติดสถานะมาอีกอันหนึ่งแล้วทาโก้ปังเข้าให้อ่ะโอเคเลเซอร์มาเลเซอร์มา มาอีกอันหนึ่งแล้วทาโก้หรือเปล่าทาโก้อีกแล้วอยากให้มันติดจังเลยอ่ะมันจะติดให้ผมไหมอ่ะ ไม่รู้เอาวันนี้ก่อนเดี๋ยวไม่ทันการเอามาเลยเดี๋ยวไม่ทันการเอามาเลยมาลุ้นกันครับว่าเราจะได้อะไรดีๆหรือเปล่า กับเจ้าทาโก้นี่ สองนาทีแซมมี่เขาจะเปลี่ยนแล้วครับแมวอีกแล้วไปซะ ไม่ต้องการแมว นี่ด้วย มาสิ hotspot ผมอยากได้ hotspot สามตัว hotspot hotspot โอ้ย ไปซะ อันสุดท้ายแล้วครับทาโก้ของเราความหวังของหมู่บ้านที่จะได้ hotspot หรือเปล่าหันหลังดูแล้วกัน โอเค สาม สองหนึ่ง โอเคอยาก hotspot ได้ฮอทดอกไปซะอีกสองนาทีครับแซมมี่จะยิงทุกตัวที่เรายัดเข้าไปใส่ตรงนั้นแล้วก็ random ออกมา แต่ผมคิดว่าเราน่าจะได้อีตัวที่มันเป็นสามตัวที่ผมยัดเข้าไปแต่ว่ามันเป็นตัวเดียวอะส่วนใหญ่แซมมี่จะ drop ไอตัวนั้นที่ติดทาโก้มาให้เราไม่ค่อยจะเห็นของดีสักเท่าไหร่โอ้ lucky block มาที่ไม่ติดสถานะซะด้วยอ๋อแต่เป็น mythic อะแต่ว่าติดกาแล็กซี่โอเคตอนนี้แซมมี่อ้วนแล้วแซมมี่กำลังจะยิงพลัง มาดูกันว่าเราจะได้อะไรดีๆไหม กับการที่เรายัดไปประมาณ ห้าหก ล้านขอดีๆเหอะแซมมี่ นั่นไงผมว่าละ ไอตัวนี้มาจริงๆด้วย ต่อให้เรายัดอะไรดีแค่ไหนให้แซมมี่กินมันก็ไม่มีประโยชน์เลยสินะแต่ก็ช่างมันเถอะครับเพื่อเป็นการทดสอบให้คนดูได้ได้เห็นถึงความเกลือเดี๋ยวไปดูผลประกอบการของเราซิว่าเราได้อะไรบ้างในอัปเดตวันที่สิบเวลาตีสี่สิ่งแรกที่เราได้จริงๆก็หลายอย่างแหละที่ผมขายทิ้งไปแต่สิ่งแรกที่เห็นว่าคุ้มค่าที่สุดก็คือไอ้เจ้านี่เลย อันนี้น่าจะแจกทุกคนในเซิร์ฟเวอร์นะครับแบบทุกคนเลยที่ เอ เอฟ เค อยู่แถมติดสถานะด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบล้านนี่คือคุ้มมากไอ้เจ้านี่ ลองมาคือนี่ที่เอามาจากอ่าอืมไม่ใช่สิมันออกมาจากประตู แล้วก็เราได้ไอ้เจ้า นี่อีก Lost ตุงตุงตุง สามตัวนี้ซึ่งหายากนะครับเอาจริงๆถึงจะบวกเงินไม่เยอะก็เหอะ แล้วก็ เจ้าตัวที่บวกทุกสถานะถึงจะแค่สี่สิบเอ็ดบาทแต่ผมรู้สึกว่ามันแรงมากกว่าตัว secret ด้วยซ้ำเพราะมันติดทุกสถานะเลยมันมันเท่มากดูดิ นอกจากนั้นเราก็จะได้เป็นไอ้เจ้ามันคือปลาวาฬหรือมันคือตัวอะไรวะเนี่ยเอาเป็นว่า ตัวอะไรสักอย่างที่ขี่เครื่องบินอยู่บอมบาดินี่นะครับไอ้เจ้าตัวนี้ น่าจะเป็นตัวใหม่ด้วยล้านสี่แสนบาทต่อวินาที แล้วก็ได้เจ้าเก้าอี้มาดินสอและเจ้าแมว อีกตัวหนึ่งจะอยู่ด้านบน จะเป็น ไอ้เจ้าเป็ด ติดสถานะเอเดียนแล้วก็กัมมี่สองล้านหกนะครับ โอเค เป็นการจบคลิป สี่สิบแปดชั่วโมงที่คุ้มค่ากับการอัปเดตครั้งสุดท้ายเอาละครับทุกคนทีนี้มาถึงช่วงเวลาแห่งการแจกกันบ้างว่าผมจะแจกอะไรบ้างนะครับ แน่นอนครับ ไอ้เจ้า
Trippi troppi troppa trippa.
อ้าว แป๊บหนึ่งนะติปปี้ตอปปี้มาว่ะทุกคน ทริปปี้ตอปปี้มาแสนเจ็ดเอามา
Trippi troppi troppa trippa. Coco Fanto Elefanto.
อ่าโกโก้ฟันโต้ก็มาอ่ะไปไปอีก ไป
Coco Fanto Elefanto. Turbo tremila.
อ่ะเอามาอีกตัวหนึ่งอ่ะเอาอีกไปเอาบ้านเต็มโอเคทุกคนเอาเป็นว่าตัวที่ผมจะแจกนะครับคือเจ้าทริปปี้ตอปปี้ที่เพิ่งเข้ามาบ้านนี้เลยเนี่ยครับแล้วก็ไอ้เจ้า อ่าวัวกาแล็กซี่ ไอ้เจ้าตัวนี้ด้วย สามล้านห้า นะครับแล้วก็ไอ้เจ้าวัวสามตัวไอ้เจ้าทาโก้ แล้วก็ไอ้เจ้านกกระจอกเทศที่กำลังจะไปซึ่งผมจะซื้อก่อนแป๊บนึง เอ่อไปโกฟันโต มา แป๊บนึง มันนี่ก็จะบึกไปจะบึกไป ฮึบ
Treno Struzzo Turbo tremila.
โอเค ไอ้เจ้านี่ด้วยนะครับที่ผมจะแจกวิละหนึ่งล้านถือว่าดีมาก โอเคครับกติกาก็ง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์คลิปผมก่อนนะครับกด ติดตามไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครทำตามสองกติกาแล้วนะครับกฎกติกาการแจกก็คือให้ทุกคนคอมเมนต์นะครับคนละกี่คอมเมนต์ก็ได้นะผมไม่ได้จำกัดคอมเมนต์นะครับในเวลาสองวันนี้นะครับก็คือนับจากคลิปลงไปนะครับแล้วก็บวกไปเลยสี่สิบแปดชั่วโมงคอมเมนต์ของใครที่ไม่มีคนตอบกลับในสี่สิบแปดชั่วโมงต่อให้มันจะผ่านไปแค่หนึ่งวิก็ตามผมจะไปกดหัวใจไว้ให้นะครับแล้วคนคนนั้นนะครับจะมีสิทธิ์เลือกได้ หนึ่งตัว นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอางี้ดีกว่าผมให้ผมให้สองตัวแล้วกัน ผมน่าจะแจกอยู่ประมาณหกตัวเพราะฉะนั้นคนที่จะได้จะมีอยู่สามคนนะครับ ใช่ก็จะต้องมีประมาณสามคนที่ไม่มีข้อความตอบกลับเลยนะครับจะได้คนละสองตัวซึ่งผมจะทักส่วนตัวไปแล้วก็เอาลิงก์เซิร์ฟวีไว้ให้นะครับแล้วก็เข้ามาจอยแล้วก็หยิบไปได้เลยนะครับอย่าลืมมาทำกิจกรรมกันล่ะครับทุกคน ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายจ้ะ